ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม เป็นประเด็นที่ร้อนแรงและน่าสนใจสุดๆสำหรับกระดิวการคว้าตัวจาดอนซานโชของแมนยูที่ล่าสุดมีรายงานมาแล้วว่าสามารถตกลงเรื่องของเงินเงินทองทองกันได้แล้วตอนนี้เชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงน่าจะใจจดใจจ่อรออยู่กับที่ว่าแข้งรายใหม่คนนี้ของทีมเนี่ยจะมาเมื่อไหร่กันแน่เพราะหลายๆสื่อรวมไปถึงนักข่าวที่ชื่อเธอได้ต่างนำเสนอข่าวไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้วลามไปถึงแฟนบอลบางกลุ่มนำรูปของซานโชไปตัดต่อสร้างความปั่นป่วนได้มากพอสมควรในช่วงเวลานี้ว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเรานะครับจะพาไปไล่เรียงดูไทม์ไลน์ของดีลนี้กันว่ามันมีจุดเริ่มต้นอย่างไรและระหว่างทางมีเรื่องน่าปวดหัวมากขนาดไหน ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ที่มีข่าวหลุดออกมาแทบจะตลอดทางว่าแมนยูกำลังให้ความสนใจและปรารถนาอยากจะได้ตัวแข่งดาวรุ่งผู้นี้มายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมากที่สุดเพราะจากทางผลงานกับดอร์ทมุนด์ที่ซานโชรังสรรค์ออกมาโคตรจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผารวมไปถึงตำแหน่งการเล่นอย่างกองหน้าฝั่งขวาที่ทีมตามหาอยู่ต้องการนำพามาอุดรอยรั่วของทีมดังนั้นแล้วมันไม่แปลกนะครับที่ทั้งสองฝ่ายจะถูกจับมาผูกประเด็นเข้าหากันอย่างต่อเนื่องซึ่งแน่นอนว่าข่าวดังกล่าวมันกลายเป็นประเด็นที่สื่อเล็กสื่อน้อยตามเล่นกันอย่างต่อเนื่องแทบจะทั้งซีซั่นไม่ว่าจะสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไรพิษเศรษฐกิจจะโดนเล่นงานจากไวรัสโควิด -19 สักเพียงใดทุกกระบอกเสียงยังคงยืนยันว่าซานโชเป็นเป้าหมายเลขหนึ่งที่แมนยูต้องการปิดดีลคว้าตัวมาสืบสานเสื้อหมายเลข 7 ให้จงได้ซึ่งหลังจากเป็นข่าวเชื่อมโยงกันมานานแรมปีทางแมนยูก็เดินหน้าใส่เกียร์ 5 หวังจะทุ่มเงินปิดดีลซานโชแบบจริงๆจังๆสักที่เมื่อสกายสปอร์ตรายงานว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมนะครับสองสโมสรได้เปิดโต๊ะเจรจาเรื่องของเงื่อนไขต่างๆกันเป็นที่เรียบร้อยและมีความคืบหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของค่าตัวที่คาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ประมาณ 120 ล้านยูโรแต่ทว่าจากจำนวนเงินดังกล่าวนะครับจะไม่ใช่การจ่ายแบบรวดเดียวหมดซึ่งทางแมนยูจะจ่ายเงินงวดแรกจำนวน 70 ล้านยูโรจากนั้นจะแบ่งจ่ายอีก 2 งวดจำนวน 30 ล้าน 20 ล้านตามลำดับและจะจ่ายทั้งหมดในระยะเวลา 2-3 ปีส่วนในเรื่องสัญญาคาดว่าปีศาจแดงจะยื่นให้ซานโชยาว 5 ปีเต็มครับจากข่าวที่ยืนยันผ่านเว็บไซต์สกายสปอร์ตชัดเจนอย่างนี้มันยิ่งตอกย้ำคำกล่าวอ้างของฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังจากอิตาลีที่ออกมาโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลตัวเองถึงความคืบหน้าในดีลนี้ซึ่งเจ้าตัวระบุชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูได้เจรจากับทางดอร์ทมุนด์อยู่ในขั้นสูงแล้วครับแมนยูต้องการจ่ายเงินในรูปแบบของ add-on หรือจ่ายเป็นงวดซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสัญญาของเขาจะเซ็นถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 เลยซึ่งภายหลังจากมีข่าวประมาณว่าอีก 48 ชั่วโมงนะครับดีลจะถูกปิดลงเรียบร้อยมันก็มีแฟนบอลปีศาจแดงมือดีจัดการตัดต่อรูปภาพจาดอนซานโชในเครื่องแบบของแมนยูเสร็จสรรพเรียกได้ว่าทำเอาแฟนบอลบางกลุ่มตื่นเต้นกับภาพดังกล่าวเป็นอย่างมากแต่ทว่าแท้จริงแล้วภาพต้นฉบับมาจากตัวซานโชเองก็จริงนะครับแต่โดนเปลี่ยนโลโก้จากดอร์ทมุนด์เป็นแมนยู ซึ่งมันเนียบถึงขนาดเปลี่ยนโลโก้พูม่าให้เป็นอาดิดาสได้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีรูปที่ซานโชไปให้สัมภาษณ์กับสื่อของแมนยูซึ่งก็ต้องบอกว่าโคตรเนียนมากๆสำหรับรูปนั้นถ้าสังเกตกันดีๆ ซึ่งอีกหนึ่งช่องทางที่ดูเหมือนว่าแฟนผีหลายท่านยังคงเข้าใจผิดและติดตามอยู่เสมอนั่นคือ account ปลอมของเอ็ดวูดวด CEO ของแมนยูไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Twitter ซึ่งล่าสุด account ปลอมดังกล่าวโพสต์ข้อความชวนเชื่อให้แฟนบอลหลายคนยิ้มกรุ้มกริ่มไปทั่วโลกว่าผมดีใจที่เราสามารถบรรลุข้อตกลงกับจาดอนซานโชและดอร์ทมุนด์ได้แล้ว ยินดีต้อนรับซานโช ซึ่งแฟนบอลนะครับหลังจากได้เห็นข้อความดังกล่าวก็ต่างแชร์กันสนั่นโซเชียลสุดท้ายขอบสนามยืนยันอีกครั้งว่า account ดังกล่าวเป็นของปลอมถ้าอยากจะแน่นอนรอพี่ตากล้องสโมสรอย่างเครกนอร์วูดโพสต์ดีกว่าเพราะพี่แกคนนั้นนะครับยิ่งกว่าวงในนำเสนอข่าวไหนโพสต์นักเตะคนใดมักไม่เคยพลาดเรียกได้ว่าเก็บเรียบ 100% แฟนๆแมนยูคิดว่าจาดอนซานโชจะแรงแค่ไหนสามารถคอมเมนต์ต้อนรับเขาไว้ได้เต็มที่เลยนะครับ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม